สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขคนบริพอกันเดินนะครับผมสนับสนุนโดยน้ำปลาร้าอีสานพาสวบแซ่บนัวทั่วไทยอื่นไกลทั่วโลกนะครับผมโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนมีนายังเหลืออยู่นะครับ6ขวดแถม1 12ขวดแถม2นะครับผมคละกันกับน้ำมะขามเข้มข้นอีสานพาสวบได้ครับผม มื้อนี้เขาก็สิกินล่ำหาย่ำหาหกสหายนะครับผมว่าสิเป็น แซลมอน ปูไข่ดองคลองขุง กุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่ซีอิ๊วขาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมี ปูอัด แล้วก็จะมีปลาหมึกด้วยแบบ บ่ได้กินโดน แปลบุญมาก เมื่อเอาบุญพาเวท ตาปลาหมึก แซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ปูอัดของเรานะครับ ใส่ลงไปเลย ปลาหมึก แซลมอนนี่คือแซ่บแห้ง ปกติไม่ชอบนะ หวาน แซลมอนอร่อยมาก เลย ปูอัด มีหลงหน้าใส่อีก ดูดิคุณผู้ชม แซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง นุ่มมากคือแบบ เติร์ดอ่ะ ปลาหมึก นี่ ปูไข่ดองพี่น้องเอ้ยตรงนี้ คือแบบ น่าอร่อยมาก ดูดิ ปูไข่ดองนะครับ มันมาก หวานมาก ว้าว เนื้อปูโคตรใสเลย มันจะมีรสชาติหวานนะ ครับ ไข่ก็จะมัน แบบโอ้สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย แซ่บ พระเอกของเรา คือเธอจะมันมากอ่ะ แซ่บแบบว่า สุดยอด กินเสร็จแล้วก็ถ่ายยาพยาธินะ อร่อยอยู่ แซ่บแห้ง แต่แรกกินบ่เป็นเด้แต่เกีย ว่ามันข้าว ทุกมือนี่กับข้าวกันข้าวเดือเบิด พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ บ่ ไข่เต็มกระดองอยู่เลย ไข่ปู แซ่บอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อกันเลยซ้ำนี่ล่ะ แซ่บ